กล้วยบัวสีชมพูนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากล้วยบัวสวรรค์ ซึ่งเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ที่มีเหง้าอยู่ใต้ดินสั้นๆค่ะ ลำต้นเนี่ยจะแตกเป็นกอ อ่า คล้ายกับต้นกล้วยธรรมดาของเราเนี่ยค่ะ ที่เราปลูกทั่วๆไปนะคะ ส่วนก้านใบสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนดอก ดอกก็จะออกเป็นช่อที่ปลายยอดนะคะ เรียกว่าปลี จะมีสีชมพูอมม่วง อ่า แล้วก็จะมีใบประดับขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นรูปไข่นะคะ อ่า พอเวลามีดอกบานเนี่ย ดอกของเขาจะแผ่กลาง แล้วก็จะม้วนพับลง ก็จะเหมือนกับดอกไม้เลยค่ะ ก็จะสวยมาก ส่วนผลนะคะ ผลสุกเนี่ยจะมีสีเหลือง แต่ละหวีเนี่ยมีประมาณหนึ่งแถว ซึ่ง หวีของเขาเนี่ยไม่ได้เรียงกันสวยงามนะคะ แล้วส่วนการขยายพันธุ์นี่ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อค่ะ ธรรมชาติของเขานะคะ กล้วยบัวเนี่ยจะชอบแดดจัด อ่า แล้วก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำค่อนข้างมาก หากเขาขาดน้ำเนี่ยนะคะ จะทำให้ใบของเขาเนี่ยไหม้ได้ อ่า คือแบบเหมือนกับว่าน้ำไปเลี้ยงลำต้นใบไม่พอนะคะ ใบก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ กล้วยบัวก็สามารถปลูกประดับนะ เป็นไม้ประดับได้หรือว่าจะปลูกทานผลได้ หากท่านใดสนใจนะคะ เรามีต้นพันธุ์เนี่ยจำหน่ายด้วย เข้าไปชมได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ก็จะมีทั้งสีแดง เป็นแดงอมส้มนะคะ แล้วก็สีชมพู สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ค่ะ